ส่วนข่าวนี้นะคะก็ทำเอาร็อกเกอร์ระดับตำนานอย่างเสกโลโซเนี่ยถึงกับเดือดเลยทีเดียวค่ะ หลังนักร้องก๊อปปี้โชว์ของเขาทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะคะเจ้าตัวก็เลยออกมาโพสต์เตือนค่ะว่าให้หยุดทำแบบนี้ได้แล้วค่ะ ทำเอานักร้องวงร็อกในตำนานอย่างเสกโลโซเนี่ยสุดจะทนเลยนะคะ หลังมีก๊อปปี้โชว์ของตัวเองทำพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม งานนี้เจ้าตัวก็ไม่ปล่อยผ่านค่ะ ได้ออกมาโพสต์ว่ากลัวคนเข้าใจผิดว่าเป็นตัวจริง อีกทั้งยังหวั่นว่าจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเยาวชนนะคะ ก็เลยเตือนไปถึงเบียร์ก๊อปปี้โชว์ให้เลิกเล่นเกินงามได้แล้วค่ะ แล้วก็ขอความร่วมมือนักแสดงก๊อปปี้โชว์ทุกคนเลย ควรให้เกียรติศิลปินต้นแบบ แต่ถ้าไม่หยุดจะดำเนินการตามกฎหมายนะคะล่าสุดเบียร์ก๊อปปี้โชว์ก็ได้อัดคลิปยกมือไหว้ขอโทษพี่เสกค่ะ แล้วก็บอกว่าคลิปที่ถูกปล่อยออกไปเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนะคะ อาจจะมีพูดไม่สุภาพ จึงต้องกราบขอโทษพี่เสกพี่การแล้วก็แฟนคลับด้วยค่ะ พร้อมย้ำว่าต่อไปนี้ก็จะสื่อสารงานเพลงให้ถูกต้องไม่พูดคำหยาบอีกแล้วค่ะ